สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วง เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะ ชาวราศีสิงห์ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง อืม ชาวราศีสิงห์เหมือน ตัวคุณนะคะ ตัวคุณเนี่ยเหมือนเอ่อ ขอดูก่อน คุณเหมือนได้ออกมาจาก ความรู้สึกที่อึดอัดอะไรบางอย่างนะคะ ในจิตใจของคุณแล้วนะ เหมือนตอนนี้ คุณ คุณได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่มัน อึดอัดหรือความสัมพันธ์ที่คุณเคยคาดหวังมันคุณไม่ค่อยคาดหวังกับมันแล้วก็ได้นะคะ ณ เวลานี้เหมือนคุณเข้าใจชีวิต คุณเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้นนะคะ พลังงานของคุณน่ะในตอนนี้ ในวันที่คุณไม่ได้ โหยหาหรือไขว่คว้าความรักค่ะ ชาวราศีสิงห์ คุณกลับ มีเสน่ห์มากๆ มีคนอยากจะเข้าหาคุณน่ะ เออ ประมาณนั้นนะคะ นกรู้สึกว่า คุณมีโอกาสที่จะเลือกมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้ ขอขยายเก้าไม้หน่อยนะ โหหนึ่งถ้วย โอเค ในวันที่เราไม่สนใจเขาหรือว่าไม่ได้จำกัดอะไรเขาใครคนนั้นนะคะ ที่คุณคบคุณคุยอยู่เนี่ย เขากลับรู้สึกกับคุณมากขึ้น เสียงเป็นหวัดนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยนะทุกคน ก็คือเขากลับรู้สึกกับคุณมากมาย เขากลับรู้สึกว่า เนี่ย เขาคิดถึงคุณนะ เขากลับรู้สึกว่าคุณน่ะสำคัญกับเขา ยิ่งคุณนิ่งเฉยนะคะ ความรู้สึกของเขาก็ยิ่งแบบทวีคูณน่ะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ เมื่อก่อนน่ะ คุณอาจจะคบจะคุยกับเขาเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะ แต่ตอนนี้ในวันที่คุณปล่อยนะคะ คุณนิ่ง คุณกลับมาอยู่กับตัวเองเนี่ย เขายิ่งรู้สึกรักคุณ อืม แล้วพลังงานของคุณเนี่ย คุณมีสิทธิ์เลือกมากๆนะ คุณน่าจะมีเสน่ห์ มีคนเข้าหานะคะ เนี่ย ในวันที่คุณแบบว่า เออ คุณก็ไม่ได้แบบ ไขว่คว้าหรือโหยหาความรักนะคะ คุณอยู่ของคุณแบบนี้นะคะ คุณกลับมารักตัวเอง นะคะ มา มา มาทำให้ความรู้สึกของตัวเองอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ สงบอ่ะ เออ เนี่ย กลับมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เข้ามา เข้ามาประเคนความรักนะคะ ความใส่ใจให้กับคุณอะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งรอบข้างนะคะ เอ่อ ธรรมชาติหรืออะไรก็ตามอะ เหมือนเอาใจคุณไปหมดเลยอะ ชาวราศีสิงห์ ณ เวลานี้คุณอยู่ที่ไหนคุณก็มีความสุข คุณรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นใจคุณไปหมด นะคะ เหมือนคุณ ได้รับ ได้รับสิ่งต่างๆนะคะ เข้ามาโดยที่คุณไม่ได้คาดหวังอะ เหมือนประมาณว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นใจคุณหมดเลยอะนะ มาดูซิว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรคะ ความรักของคุณเนี่ย นกรู้สึกว่า เป็นในลักษณะที่ อาจจะห่างกันไปนะคะ ในช่วงนี้ ห่างเหินกัน หรือไม่ได้คุยกัน หรืออยู่เป็นคนละที่นะ แต่คนคนนี้บอกเลยว่า เขาเนี่ย เขาเนี่ยยังอยากที่จะพยายามไปต่อกับคุณนะ ในวันที่คุณแบบ ไม่ได้คาดหวัง คุณไม่ได้ที่จะแบบตามเขาแล้ว คุณนิ่ง คุณเฉยแล้ว อย่างที่นกบอกไป ชาวราศีสิงห์ เนี่ย คุณกลับมารักตัวเอง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณ กลับที่จะแบบตอบแทนความสุขทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนะคะ รวมถึงคนคนนั้นนะคะ เนี่ยจะกลับมาพยายามนะคะ กับความรักครั้งนี้ด้วย แปดดาบนะคะ พลังงานไพ่แปดดาบใบนี้ไม่ได้เป็นความอึดอัดแต่อย่างใดนะคะ เป็นความรู้สึกที่ คุณ คุณปกป้องตัวเองมากกว่านะคะ เอ่อ คุณปกป้องตัวเอง คือคุณจะไม่ต้องการที่ใครที่จะเข้ามาล้อเล่นกับหัวใจของคุณอีกแล้วอะ ประมาณนั้น คุณ คุณไม่อยากที่จะตกอยู่ใต้ เอ่อ ใต้สถาน เอ่อ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ เหมือนเขามาล้อเล่นกับความรู้สึกของเราอะ ไม่เอานะคะ คุณ คุณปกป้องตัวเองแบบสุดขีดนะคะ ชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้รักตัวเองมากๆ The Moon นะคะ เนี่ย พลังงานของคุณน่ะ สวยหล่อเซ็กซี่นะคะ นะ เออ คุณ คุณไม่ให้ใครนะคะมาล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณอีกแล้วนะคะ อะไรที่ไม่ชัดเจน อะไรที่ดูไม่จริงจัง คุณจะปล่อยเลยนะคะ คุณเชื่อว่าคุณจะได้เจอรักแท้ คุณเชื่อว่าคุณจะจะมีเนื้อคู่ของคุณอยู่อะไรประมาณนั้น ถ้าถามว่าเนี่ย ความรักของคุณจะเป็นยังไง อาจจะเป็นคนที่เคยห่างหายจากคุณไป คนที่คุณเคยปล่อยเขาไปละนะ คุณหยุดนิ่งไปละเนี่ย คุณ คุณไม่ได้สู้ต่อ หรือคุณไม่ได้พยายามอะไรในความสัมพันธ์แล้วเนี่ย เขาอาจจะกลับเข้ามาขอความรักจากคุณ ขอโอกาสจากคุณ เพราะว่าพลังงานไพ่ใบนี้ก็บอกอยู่แล้วนะ หนึ่งถ้วยเนี่ย ยิ่งคุณนิ่งเฉยนะคะ คุณยิ่งได้รับความรัก คุณยิ่งสำคัญ ความรักยิ่งเข้ามาหาคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ย คุณจะได้เจอเนื้อคู่เนี่ย อาจจะเป็นคนที่เคยห่างหายจากคุณไป คนที่คุณไม่ได้เพียรพยายามที่จะทำอะไรอีกแล้วนะคะ เออ เพราะว่าคุณ คุณไม่โอเคกับการที่จะมีใครมาเล่นกับความรู้สึกของคุณ คุณไม่เอาจริงๆนะคะ คุณพร้อมที่จะต่อสู้ คุณพร้อมที่จะแบบปกป้องตัวเองอย่างมาก มีพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน ธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ ขึ้นมานะ อืม เนี่ย คนคนนี้จะกลับมาขอความรักจากคุณ สองถ้วยจะกลับมารักคุณ คนที่เคยนิ่งเงียบกันไปแล้วนะคะ ขอดูว่าเขารู้อย่างไรชาวราศีสิงห์บ้าง ซัน เนี่ย ในวันนี้อ่ะ เหมือนรู้แล้วนะคะ ว่าคุณสำคัญกับเขามากๆ คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอ่ะ The Sun นั่นถึงความเป็นแสงสว่างในชีวิต เป็นความสดใสในชีวิตของเขาค่ะ การเริ่มต้นใหม่ ความชัดเจนก็ได้นะ King of Swords ดูสิ ก่อนหน้านี้อาจจะเก๊กเนาะ อาจจะเก๊กนิ่ง อาจจะไม่ทำอะไรสักที ไม่ตัดสินใจว่าจะยังไงสักทีอะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เขาจะกลับมานะคะ เขาจะกลับมาจริงๆ แล้วก็เป็นการกลับมาที่ คุณจะรู้สึกปลอดภัยที่จะรัก อืม คนคนนี้นะคะ การกลับมาครั้งนี้เหมือนจะลดอีโก้อัตตาตัวตนอะไรของเขาไป ไปเยอะเลยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นคนที่นิ่งเงียบไม่เปิดเผยความรู้สึกเขาน่าจะเปิดเผยความรู้สึกกับคุณมากขึ้น จะจริงจังมากขึ้น The Hierophant เห็นไหม เขารู้แล้วนะคะว่า คุณคือคนที่ ที่เขาตามหามาตลอดนะคะ อยากได้รับโอกาส อยากจะเข้ามาชัดเจนในความรักครั้งนี้นะคะ อืม พลังงานนะคะ เหมือนตัวเขาเองเนี่ย เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ เนี่ย เขาอยากจะกลับมานะคะ ทำให้ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่มั่นคง เขาจะชัดเจนกับคุณ Justice เหมือนอยากมาขอโทษด้วยนะ พลังงานไพ่ใบเนี้ย อยากกลับมาแก้ไขนะคะ รู้สึกผิด อยากกลับมาขอโทษคุณ ขอโอกาสจากคุณ คุณคือ สิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเขานะคะ ไม่มีใครที่จะทดแทนคุณได้ The Empress ในวันที่เขาไม่มีคุณน่ะ วันนั้นแหละนะคะ ที่ความรู้สึกของเขาชัดเจนมากขึ้น ในวันที่ห่างไกลจากคุณ ในวันที่ เขาจะต้องไปรับผิดชอบสิ่งที่เขาต้องทำ ไปทำงานอยู่คนเดียวนะคะ ในวันที่เขาห่างเหินจากคุณ ไม่ได้อยู่ใกล้คุณนั่นแหละ ความรู้สึกของเขาชัดเจนขึ้นมานะ ชาวราศีสิงห์ว่า เนี่ย คุณสำคัญกับเขาแค่ไหน คุณมีผลต่อใจเขามากแค่ไหน คุณทำให้เขาเนี่ย ได้รู้หัวใจตัวเองอย่างแน่ชัดแล้วว่าเขารักคุณ คุณเป็นหนึ่งเดียวจริงๆนะคะ ที่ เขาไม่สามารถที่จะแบบ เปลี่ยนแปลงความรู้สึกนี้ได้ เขาไม่สามารถที่จะไป รักใครได้นะ เขารักคุณอย่างมั่นคงนะคะ มาดูซิแล้ว เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ ขอดู สิ่งที่เขาจะทำนะ สิ่งที่เขาจะทำค่ะ ขอโอกาส อยากได้โอกาสนะคะ คือถ้าเขาได้รับโอกาสครั้งนี้เขาจะทำให้ดีที่สุดนะ เดวิล แรงปรารถนานะคะ คนคนนี้ยังตัดคุณไม่ขาดนะ มีพลังงานของชาวมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ Knight of Cups เขาจะเข้าหาคุณแล้วเนี่ยนะ คนเย็นชาคนนี้นะคะ คนที่เคยนิ่งเงียบหายไปจากคุณอะเนี่ย จะมีการขยับตัวละนะ เนี่ยม้าตัวเนี้ยกำลังจะเข้าหาคุณเนี่ย ด้วยแรงสิเนหานะคะ ด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถที่จะตัดอกตัดใจจากคุณได้นะคะ เดท คุณคง เขาเขาคงกลัวว่าคุณจะไปจากเขาจริงๆอ่ะ เขาต้องรีบกลับมานะคะ อืม คุณอาจจะเลิกสนใจเขาไปแล้วก็ได้นะ เออ คือเขาอาจจะมีความฝันนะ ฝันร้ายว่าคุณอะทิ้งเขาไป คุณไม่เอาเขาแล้ว คุณไปแล้วจริงๆ อะไรประมาณเนี้ยนะ ในลักษณะที่ถ้าเกิดเงียบนิ่งกันไปนะ แต่ถ้าเกิดคนที่เลิกกันไปแล้วเนี่ย เขาก็ยังอยากที่จะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ เขานอนไม่หลับ เขาคิดถึงแต่เรื่องของคุณนะคะ หรือถ้านอนหลับก็คือเอาเรื่องของคุณเก็บไปฝันนะนะ มาดูสิคะว่าแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไร ชาวราศีสิงห์ โอ้ยังได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังห่วงแหนแล้วก็ยังไม่ได้ปล่อยความรักครั้งนี้ไปนะ การเริ่มต้นใหม่นะ อืม ตกตะกอนในความคิดความรู้สึกแล้วนะคะ จะกลับมานะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ รู้สึกหวงแหน รู้สึกไม่อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนไกลชาวต่างชาติได้ คนในเครื่องแบบนะคะ ทหารราชการตำรวจหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทาง เนี่ยคือช่วงที่นิ่งเงียบหายกันไปอ่ะ เหมือนเขาไปไปคิดได้ เห็นไหมคะ ไพ่แฮงแมนใบนี้เป็นไพ่ของสีสันนะคะ เหมือนไอเดียเขามันเกิดขึ้นหรือความคิดเขาว่ามัน มันได้เกิดขึ้น อืม ทำให้เขาเนี่ยนะ อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาอาจจะได้ความคิดอะไรดีๆในช่วงระหว่างที่เงียบนิ่งหายไปนะคะ เนี่ยเขากลัว เขากลัวว่าคุณจะเดินถอยห่างจากเขาไปจริงๆนะคะ เนี่ยเขาจะมาตามคุณละ ด้วย ด้วยพลังงานของความหวงแหน ขอขยายเจ็ดดาบหน่อย อ่ะ หวงแหนอย่างแน่แท้นะคะ เก้าถ้วยเนี่ยดูสิ คุณ คุณเป็นคนที่แบบจิตใจดีมากๆนะคะ เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนที่มีคุณสมบัติของการเป็นแฟนที่ดี การเป็นแม่ที่ดี เป็นสามีที่ดีอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ปล่อยคุณไปหรอกนะ เขา เขาคิดว่าคุณเนี่ยแหละนะคะ คือ คือภรรยาหรือสามีเขาในอนาคตเนี่ย เขาจะมาตามคุณ เขาพร้อมที่จะรักแล้วก็ดูแลคุณแล้วนะคะ พลังงานของผู้หญิงตั้งครรภ์ก็คือ มีความพร้อมที่จะดูแลมากๆนะคะ จะถนอมหัวใจคุณ คุณเป็นที่รักของเขาอะค่ะ เนี่ยจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เนี่ยอาจจะเป็นในวันที่คุณแบบห่างหายจากเขาไปหรือหันหลังให้กับเขาแล้วก็ได้นะ ประมาณนั้น อืม The Emperor นะคะ การกลับมาครั้งนี้อย่างที่บอกว่าพร้อมมาก พลังงานความพร้อมของเขาชัดเจนมากๆนะคะว่าเนี่ย เขาพร้อมทั้ง อาจจะเป็นสถานะของเขา ความมั่นคงของเขา แล้วก็ความรู้สึกของเขาด้วยก็ได้ที่เขาพร้อมมากๆที่จะ ไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะ เขาพร้อมที่จะปกป้องดูแลคุณ เขาพร้อมที่จะรักคุณอย่างจริงจังนะคะ บางคนก็เป็นไปได้นะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะจบลงไปแล้ว หรือว่า กำลังอยู่ในช่วงของการนิ่งเงียบ นกรู้สึกว่าเขาจะกลับมาตามคุณ คุณจะเห็นถึง ความกระตือรือร้น ความพยายามที่เขาอยากจะ เอ่อ เข้ามาในชีวิตของคุณ อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ อยากที่จะรักษาคุณไว้ประมาณนั้นนะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะว่า จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะมีข้อความอะไรอยากจะบอก ชาวราศีสิงห์บ้างนะคะ ไพ่บอกว่าความรักครั้งนี้มันยังไปต่อได้นะ สามารถที่จะเติบโตได้ ความรักที่จบกันไปแล้ว ความรักที่นิ่งเงียบ ความรักที่ไม่ชัดเจนนะ จะได้วนกลับมานะคะ ก็ถ้าถามว่า ไพ่จะบอกว่ายังไง ก็คือการกลับมาครั้งนี้ เขาน่าจะทำให้ดีกว่าเดิมนะ จากห้าไม้เป็นแปดไม้นะคะ นั่นหมายความว่าการพูดคุยน่าจะมากขึ้น แล้วก็ ความสัมพันธ์นี้มันก็เหมือนมันจะมีการ เพิ่มระดับนะคะ ของความก้าว เอ่อ โทษทีค่ะ เพิ่มระดับของความก้าวหน้ามากขึ้นนะ เนี่ย ความรักจะถูกพัฒนาแล้วก็ขยับมากขึ้น เนี่ย คุณจะเห็นถึงความทุ่มเทแล้วก็จริงจัง ในตัวเขามากขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ